เวลาน้ำ
ครับ
เสีย แล้วทำให้น้ำเสีย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
พอน้ำเสียเนี่ยปลามันจะเข้าฝั่งเลยนะ อ๋อ เคยได้ไป
5:15นะครับ อันนี้ผมก็อยู่ที่หาดเจ้าหลามนะครับ เจ้าหลาวนะครับ ก็มี ประมงเล็กๆจากชาวบ้านนะที่มาตีอวนนะครับ
ยังไม่นั่น
ที่ข้างๆชายหาดของตรงนี้นะครับ เป็น ที่ทะเลตอนนี้ก็ อาจจะน้ำจะดำๆหน่อยนะ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะพา ชมและรีวิวให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้เขาเจ้าหน้าที่ว่าน้องๆเขาจะ ทำยังไงให้ดูว่าเป็นมีได้ปลานะครับ ครับผม
มาแล้วมาพักนี่เหรอพี่
ครับผมนะ
เอามาพักกันนี่อ๋อ แล้วเที่ยวไหนกันมาครับ
เปล่าครับมาเที่ยวเนี่ยแหละ
อ๋อมาเที่ยวจ้า
เนี่ยพักอยู่เนี่ย
อ๋อครับครับครับ
นะ
มองเห็นไหมนะพี่
ได้อยู่ แป้งเดี๋ยวขอไว้ขอไฟให้ เพราะว่าไม่ได้เอาตัวนี้มา ครับก็นี่คือ ที่พี่เขาอยู่เนี่ยครับ ที่เห็นบริเวณที่เป็นทุ่นกลมๆเนี่ยก็คือเป็นบริเวณของอวนนะครับ ครับ เพราะว่าก็ เป็น ชายหาดเล็กๆนะฮะ ตีขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เป็นงานยาวๆนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะพี่น้อง เพื่อนๆก็ต้อง สังเกตเอาหน่อยนะครับ เป็น เรือเล็กๆนะฮะ ครับนี่นะครับ นี่คือเป็นวิถีชีวิตของ คน ริมทะเลนะครับแบบนี้นะครับที่ หารายได้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกับ พี่ๆเขาและน้องๆที่เขามาทำกิน อันนี้เป็นการตีอวนของคนแถวที่ว่า หากินกลางคืนนะครับเป็น โอ้ครับนี่ครับ นี่นะฮะ นี่ครับ
ปลากุเลาพี่
ปลากุเลา น้องบอกว่าเป็นปลากุเลาโอ้นี่อีกหนึ่งตัวนะครับนี่คือปลาอะไรครับ
นี่ปลาเข็มทะเล
ปลาเข็มทะเลนะครับ นะพี่น้องครับนี่คือความจริงนะครับ
เนี่ยเริ่มมีแล้วนู่นน่ะสองตัวทั้งตัวนั่นนะ
นั่นนะครับนะครับ
ตรงนี้เริ่มมีเยอะ
เริ่ม นี่ครับ
นี่เดี๋ยวพี่เปิด
เริ่มมีโอ้ครับพี่น้องครับ ไฟอาจจะไม่ค่อยดีนะวันนี้ผมก็ต้องขอโทษนะพี่น้องนะ ก็โอ้โหมีหลุดนะครับเนี่ยมีหลุดมีพลาดนะฮะ สวยงามฮะโอ้โหเป็นวิถีชีวิตนะครับ
แล้วดินหมาเข้าแล้วเว้ย
ก็มี
ดินหมาเข้าเยอะแล้ว ปลาลิ้นหมา
ครับมีครับพี่น้องครับ
อันนี้ปลาลิ้นหมาเนี่ย้
โอ ไอตัวนี้ครับ
ลิ้นหมา
อันนี้คืออะไรนะ
ปลาลิ้นหมา
เนี่ย
อันนี้แมงดาทะเล
แมงดา
แมงดาทะเลไอตัวน้อยนะครับ
เฮ้ยดินมาเข้าเยอะเว้ย้
โอ ครับนี่ลิ้นหมา
ตรงนี้พอได้ตรงเนี้ย
โอ้ครับ
ตรงนี้พอได้
นี่พี่น้องนะครับ วันนี้เรารีวิวกันจริงๆนะครับ
ผม
สดๆจากชายทะเลนะพี่น้อง
น้ำมันน้ำเบียด
มีหอยเฉฉวนด้วยนะนี่ครับ
ถ้าน้ำเบียร์ส่วนมากจะเป็นกุ้งลายเสือกับปู ถ้าน้ำมันเบียร์จะเป็นกุ้งลายเสือกับกุ้งบ๊วย
นี่คือ เสฉวน
เนี่ยสมมติก็ได้เนี่ยวงมันที่ถ้าว่า วัดดวงก็นี่แหละ10 กว่าตัว20 ตัว
โอ้
เนี่ย
อ๋อครับครับ
แต่ถ้าเป็นน้ำเบียร์นะพี่จะไหนเห็นเลย
แต่บางทีมันมีจังหวะไปได้ตัวใหญ่มันก็คุกแหละ
อันนี้ดูกันยาวๆเลยนะพี่น้องครับรีวิวไม่ตัดต่อนะครับ นี่ยาวๆเลยนะฮะปลาลิ้นหมาโอ้ที่ว่าตากแห้งนี่ใช่ไหมเต๋า
นี่แหละ หมาเนี่ยนี่แหละ
ใช่ไหม โอ้ยนี่ว่าแห้งๆที่โอ้
ถ้าน้ำเริ่ม
นี่แหละโล200-300นี่แหละ
มีกุ้งนี่เนี่ยโอ้นี่อะไรนะ
กุ้งเชบวย
แชบ๊วยโอเค
กุ้งทะเลเลยแหละ
โอ้นี่
ใช่เบ็ด
แต่ถ้าคืนนี้น้ำเบียดอ่ะพี่จะเห็นกุ้งอ่ะ6 ตัวโลอ่ะ6 ตัวโล
โอ้เหรอ 6 ตัวโล
เมื่อเดือนที่แล้วที่ว่าน้ำเบียด ใหญ่เบ็ดนะได้ไป200 กว่าตัวกุ้ง
โหได้อยู่เพราะตอนนี้น้ำอาจจะไม่ค่อยดีใช่ไหม
น้ำมันจะเบียดเพราะว่าที่กรุงเทพ
เนี่ยน้ำจะเริ่มจะ
อ๋อน้ำไม่ใสเนอะ
เขาดันน้ำจืดออก
อ๋อคือว่าทะเลมันถูกน้ำจืดดันลงมาจากบ้าน
ใช่
ในกรุงเทพ
ใช่
ถึงว่าน้ำทะเลเนี่ยน้ำจืดลงมา
ครับครับ
50% น้ำทะเล
ก
50% ปลาเข้ามา
็เป็นความลำบากคันทั้งของฝ่ายอะเนาะเพราะว่าในกรุงเทพก็ต้องเอา
ต้องดัน
น้ำออกเพราะว่าคนที่หากินในทะเลก็ต้องเจอกับน้ำจืดปนทะเลถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่ว่ากันเนาะ ครับพี่น้องครับ
โอ้ปู
อันนี้ก็นะสื่อกันให้ดู นี่นะครับ ทุกอย่าง
วงนี้ยังพอวงนี้ก็พอได้อยู่เนี่ย
นี่คือ ครับ เครื่องนี้คือได้อยู่ใช่ไหม
ครับ อันนี้พอได้อยู่
อยากจะให้ครับผมเพราะว่าตรงนี้ก็คือปลาที่ได้ไปเนอะ
ครับ
แล้วปูว่าปู
คืนนี้ก็นั่นแหละพี่น้องครับเป็นเรื่องจริงครับ นี่โอ้โหครับ
นี่ปลาเข็ม
นี่ปลาเข็มเนาะ
ไม่มี
ครับผมนี่
ไม่มีเนื้อตี เพราะว่าปูหินไม่มีเนื้อปล่อยไป
ใช่ใช่เลย ไม่ตัดต่อเลยนะครับ วันนี้ผมปล่อยยาวๆเลยนะครับเซตนี้
เก็บมาไปดิ
ครับ
ไปเลย
จาก ครับ อันนี้
นี่มันไม่เบียด
สดๆจาก หาดเจ้าหลาวใช่ไหม
หาดเจ้าสำราญ
อ๋อหาดเจ้าสำราญครับผมขอโทษทีนะพี่น้องครับ ผม เพ <laughs> ชรบุรีใช่ครับ วันนี้ผมก็ จาก คนนนท์ในสุพรรณนะครับ ก็ได้มาถึงหาด
ใส่ถุงมาดิ
สำราญ
เจ็บเลย
ครับ
ไปเนี่ย
ปูนั่นน่ะกินได้
นี่ครับ
ถ้าตัวใหญ่อะโล200น่ะ
ไม่เคยเจอนะครับเพราะเราไม่เคย
ลายเสือที่ได้กัน
อยู่ทางบ้านเราก็ไม่เคยเห็นนะครับ ว่าพี่น้องเรา มีโอกาสได้ทำมาหากินแบบนี้ก็คิดว่า ตรงนี้เป็น ชายเลนะครับ ไม่ใช่ <laughs> น้ำจืดแบบบ้านเราเนาะ ครับผมตอนนี้ก็ไม่ตัดต่อนะครับ ผมเอาตรงๆยาวๆเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้ครับชีวิตที่หากินหาอยู่แบบนี้ธรรมชาตินะครับ ครับผมนี่แหละ ก็ได้เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่า วันนี้ ที่ตีอวนตอนนี้ได้เท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวขอโทษนะ <laughs> ขอโทษนะครับ นี่ครับผม ก็มี นานาสายพันธุ์นะ พี่น้องครับ ครับ
หน้าจอกล้องไม่ติดเลยดับ
นี่ครับผม ครับผม อันนี้นะครับ ก็มีปลาลิ้นหมาปลาจวดครับผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าผมมาจากนนท์ก็ไม่รู้จักปลาทะเลเท่าไหร่แต่คือมันคล้ายๆก็คือ ปลาลิ้นหมาแล้วก็ปลาจวดก็ยังไม่รู้เท่าไหร่ นะฮะพี่น้อง <laughs> อันนี้หรือเปล่าปลาจวด
ปลากุเลา
ปลากุเลาก็คือ เดี๋ยวมาแยกแยะทีสว่างแล้วก็อาจจะมาแยกแยะอีกทีนะพี่น้องนะ
เนี่ย
อันนี้ <laughs> เนี่ยเขาติดตามผมเขาตรงนี้แหละครับ เพราะว่าเขาอยากได้สดๆธรรมชาติแบบนี้แหละ ผมก็ไม่มี รีวิว นี่ครับ
นี่มีแมงกะพรุนน้อยด้วย
อ่ะ
แมงกะพรุนน้อย
อุ้ยนี่ปูน้อยปูน้อย
ปูน้อย
โอ้ปูน้อยน้อยเนอะ เออเว้ยเฮ้ย
ปล่อยไว้ปล่อยไว้ หรือปล่อยไว้คืนสู่ธรรมชาติ
ปลาแป้นปลาเล็กๆอ่ะ
น้ำทะเลก็ลงจากพื้นที่ลงไปเยอะเนาะ ครับผม
นี่น้ำจะลงสุดนู่นในช่วงตี 4 ตี 5
เดี๋ยวเราจะเฝ้าดูอีกสักพักนึงครับเดี๋ยวอาจจะเป็น รีวิวที่2นะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ผมจะต้อง ออกไปดูว่าสักพักหนึ่งเดี๋ยวให้เขาเก็บอวนสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมจะถ่ายทำขึ้นใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ครับ